จะทำ random นะคะในคอนเทนต์ที่ว่าคืนนี้เขามีข้อความฝากไพ่มาบอกกับคุณนะคะอืมก่อนดูไปกดหัวใจคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เซฟไว้ดูกดติดตามนะคะเพื่อเป็นค่าครูให้ด้วยนะ ข้ออยากจะบอกกับคุณว่า เธอ ถึงแม้ที่ผ่านมา เราก็จะมีการ ห่างกันบ้างอะไรกันบ้าง แต่เธอเชื่อไหมว่า เราคิดไว้เสมอว่าสักวันเธอและเราจะได้เจอกันอีกครั้ง ในบรรยากาศที่มันดีๆอ่ะจำได้ใช่ปะ ตอนที่เราได้ไปเที่ยวกันได้เจอกับเธออ่ะ โคตรดีเลยนะ บรรยากาศแบบเนี้ยมันจะต้องเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เธออาจจะมองว่าเราอ่ะนิ่งเฉยกับเธอหรือเราไม่ได้ใส่ใจเธออ่ะ เธอคงอาจจะ เสียใจในช่วงเวลาที่ผ่านมา ถึงเธอไม่บอกเราก็รู้นะ ว่ามันเป็นแบบนั้นน่ะ เธออย่ามาโกหกเราเลย เรารู้ได้ ว่าบางครั้งเธอคิดอยากที่จะจบกับเราด้วยใช่ไหม เพราะเราไม่ได้ให้ คำมั่นสัญญาหรือสัญญาณอะไรให้กับเธอได้ทราบ มีแต่ทำให้เธอผิดหวัง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนั้น แต่นับแต่นี้ไปนะ เธอเชื่อเราได้ เราจะไม่ทำแบบนั้นกับเธออีก เพราะที่เราเป็นแบบนั้นน่ะมันเกิดสภาวะ ที่มันไม่โอเคของตัวเราเอง เราอาจจะมองอะไรที่มันไกลเกินไปโดยลืมมองว่าสิ่งรอบกายหรือคนที่ คอยเป็นห่วงเราน่ะก็ยังอยู่ เราอาจจะเป็นคนที่อยากทำอะไรก็ทำ ไม่ได้สนใจว่าเธอจะรู้สึกยังไงเราแค่มองว่าเธอก็น่าจะอยู่ได้เธอก็ไม่น่าที่จะ เป็นอะไร แต่ตัวเราสิ เราไปเจอเรื่องที่มันไม่โอเคมาแล้วเราก็ได้แต่โฟกัสอยู่แต่จุดนั้นน่ะ ไม่ลุกหันมาสักทีหนึ่งพอหันมาอีกทีหนึ่งเราอาจจะพลาด คนที่รักเราแบบเธอก็ได้เรา เรารู้สึกเราเสียใจนะ ที่เราทำแบบนั้นกับเธอน่ะ อย่าไปคิดเลยว่าเราอ่ะมีความสัมพันธ์ซ้อนหรืออะไรอ่ะ มันไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอกนะ และอีกอย่างเราเป็นคนที่รู้ผิดชอบชั่วดี อะไรที่ควรอะไรที่ไม่ควรแต่เธอก็อาจจะบอกว่าอ้าวแล้วที่นิ่งเงียบกับฉันนี่มันควรแล้วเหรอ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นเพราะว่าเรากำลังหาหนทาง ที่จะแก้ไขให้อะไรต่างๆดีขึ้น แต่สุดท้ายเธอคือคนในใจสำหรับเราอ่ะเราจะบอกว่าเรารักเธอ เธอจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่เธอแต่เรารักเธอ